นี่ วันนี้ระหว่างที่ ออกหน่วยนะ
ทางนี้ปกติแล้ว
อาชีวะขนส่งช่วยประชาชน
อ่ะ สี่กล่อง
นะครับเทศกาลสงกรานต์ 2568 วันนี้ก็มีผู้มารับบริการเราเนี่ยเป็นพ่อค้านะเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายขายทอง
พ่อค้าขายทอง ครับ
นะผู้ผลิตและจำหน่ายขายทองนี่นะฮะ
กล่องละ100อันนี้กล่องละ100
นี่ทองอะไรครับทองม้วน
ร้อยหมดเลย
นะทองม้วนอันนี้
ขาย 100 แต่อันนี้เป็น150
แบรนด์ทองม้วนกะทิสด
ครับ
อันนี้จากที่ไหนนะพี่ชาย
มาจากบ้านแพ้วทำจากน้ำตาลมะพร้าวบ้านแพ้วอร่อยครับ
มาจากบ้านแพ้วนะทำจากน้ำตาลมะพร้าวนะครับนี่
ขอบคุณครับ
มาฮะนี่กล่องให้กล่องละ100นี่กล่องละ100เองด้วยนะ
เอาไปทอนดิไปทอนดิ
นี่ นะครับแล้วนี่ประทานโทษนะฮะชิ้นใหญ่มากอะ
ทอน 600 เอาอันเล็กหรืออันใหญ่
เป็นทองม้วนที่ชิ้นใหญ่มากแล้วก็
ชอบใครๆก็ชอบของใหญ่
รสชาติดีมากอะ
บอกเลขบัญชีน้องเขาหน่อย
กรอบ นะครับโหกรอบ ผมคิดว่าใหญ่ๆเนี่ยรสชาติจะไม่ดีไม่ใช่นะรสชาติดีมาก กรอบด้วยนะครับกรอบหอมและที่สำคัญนะไม่หวานจนเกินไป ทานเพลินแหละ
อืม
นะฮะทานเพลินเลย นะฮะ นี่ แล้วไอ้กระปุกเล็กๆนี่มัน ราคาเท่าไหร่พี่
ราคา100เหมือนกันแต่แบบจัมโบ้ใน150
ราคา 100 อ๋อจะโบย150อ๋อส่วนกล่องข้างบนนั่น100
ครับผม
ว้าว นี่อันนี้กระปุกนี่
10 ลังฟรีหนึ่งลังได้แล้ว
100
10ฟรีหนึ่งไปเลย
10 ลังฟรี1ลัง
10ฟรีหนึ่ง
โอเคโอ้ยสุดยอด นี่มา
เออ
นี่ใครสนใจนะ ติดต่อผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ ฝากไว้ฮะวันนี้ เรามาทำกิจกรรมแล้วก็ได้เจอนะฮะ พ่อค้าที่มารับบริการที่น่ารักและแสนดีนี่เขาก็ <laughs> เอาทองม้วนนะฮะให้กับสมาชิกเรา แจกบริการให้กับเรานี่ ได้เป็นหลายชิ้นเลยนะฮะหลายชิ้นเลยแล้วก็แลกกันนะสมาชิกเราก็ ซื้อผลิตภัณฑ์ของพี่เขาเนี่ยก็ได้เป็นหลายกล่องเลยทีเดียวนะฮะ เยี่ยมยอดครับฝากไว้ฮะ ทองม้วนกะทิสดนะฮะจากบ้านแพ้วครับ